เอามาเดินกระเบื้องให้ดูนะครับนี่กระเบื้องครับชันๆแบบนี้ครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ เดินกระเบื้องชันๆได้นะครับนี่กระเบื้องห้องน้ำนะครับเนี่ย โอ้โห ครับ ดูนะครับเดิน เดินไปได้นะ ไม่น่าเชื่อว่าขนาดกระเบื้องลื่นๆนะมัน มันจับได้เท้ามันนี่สุดยอดนะครับ นะครับเวลาเราดึงมาขนาดเขาจับนะครับ ดูเสียงดังกระเบื้องนะครับ โอ้โหเท้านี่สุดยอดมากนะครับ จับกระเบื้องโอ้โหเท้าที่จับกระเบื้องได้คือสุดยอดนะ ดู เดี๋ยวเขาจะไปละ ดูนะครับผมเพิ่งเคยเห็นเสียงร้อง ไปปล่อยไปแล้วไปข้างนอกไป ปล่อยไปนะครับบ๊อบ ไปแล้ว จะบินไปหาต้นมะม่วงนะ โอเค ดูนะครับดู จะมี ปีกแบบนี้นะครับ นี่ มี ดูท้อง ดูปากนะครับ
อะไรอ่ะ
ปากอยู่เฉยๆไม่ไม่เป็นครับ แต่เขาสามารถเอาเท้าจับกระเบื้องได้นะครับ นี่มีมี มีหนวดยาวครับ
ตัวอะไรไม่รู้
โอ้นี่ดูนะครับ นี่ครับเสียงร้องครับ จะมีเสียงร้อง ไปดูเท้า ดูชัดๆนะครับ นี่เป็นกระเบื้องนะครับ แม่งบินได้นะครับ บินมาจับได้ เท้ามันนี่โอ้โหละเอียดอ่อนมากนะครับ จับพื้นกระเบื้องได้นะ ไม่ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับขนาดขนาดเป็นพื้น พื้น กระเบื้องมันเดินได้นะครับ มันโอ้โหเท้ามันนี่สุดยอดครับตัวนี้ ผมเพิ่งเคยเห็นดูนะครับโอ้โห ดูโอ้โห ดู โอ้โห